การจากไปของตัวละครนั้นถือเป็นเรื่องปกติในแฟรนไชส์กันดั้มครับ ซึ่งการจากไปของตัวละครในเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกหรือตัวละครสมทบ ในบางครั้งมันก็สร้าง Impact ให้กับเนื้อเรื่องไม่มากก็น้อยครับ ยกตัวอย่างเช่น การตายของตัวละครสักคนหนึ่งกลายเป็นแรงกระตุ้น ให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ มีความคิดที่เปลี่ยนไปจากเดิม ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงนักบินที่เข้าร่วมกองทัพ พอได้เห็นโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรง เขาคือนักบินที่อายุน้อยที่สุดในหน่วย แต่กลับมากด้วยความสามารถ หนุ่มน้อยที่เลือกจะปกป้องพวกพ้อง แม้ตัวเองจะต้องเสี่ยงชีวิตในนินทากันดั้ม อี พี ที่ สามสิบเอ็ด Nicol Amalfi น้องเล็กแห่งทีมคูเซ่ครับ หลังจากเหตุการณ์ยูนิอุสเซเว่น นิโคได้ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพ โดยเขาได้จบการศึกษาจากสถาบันของซาบ ซึ่งตัวเขาเองมีทักษะในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ปืนหรืออาวุธระยะประชิด และมีความสามารถในการคิดยุทธวิธีและการใช้กลยุทธ์ รวมถึงทักษะที่สำคัญที่สุดอย่างการขับ mobile suit ครับโดยภาพรวมแล้วนิโคเป็นคนที่อ่อนโยนและมีอัธยาศัยดี เขาพร้อมที่จะเป็นผู้ฟังและเป็นผู้ตามที่ดีด้วย นิโคนั้นเป็นคนรักพวกพ้อง และพร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนเสมอ แต่ด้วยบุคลิกที่ดูเหมือนจะเป็นคนใจอ่อน ทำให้เขาไม่ค่อยจะเข้ากับอีซากและดีอาก้าได้มากนัก ทำให้คนที่เข้ากับนิโคได้มากที่สุดก็เลยเป็นอัสลันนั่นเองครับในบรรดาสมาชิกทั้งหมดของทีมคูเซ่ นิโคเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุด โดยเขานั้นมีอายุเพียง สิบห้า เท่านั้นเอง แม้จะอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่นิโคก็เป็นหนึ่งในนักบินที่ต้องเข้าทำภารกิจช่วงชิงกันดั้มจากกองทัพโลก และกันดั้มที่จะเป็นเครื่องประจำตัวของเขาก็คือบิสกันดั้มนั่นเองครับ ในเวลาต่อมาคูเซ่ได้สั่งให้ใช้กันดั้มทั้งสี่เครื่องที่ขโมยมาเข้าโจมตีอาร์คแองเจิล และอีซากได้สั่งให้นิโคและดีอาก้าไปโจมตียานอาร์คแองเจิล เพราะตัวเขาเองอยากจะบวกกับสไตร์ซึ่งการโจมตีของทั้งสองคนนั้นก็เป็นไปอย่างยากลำบาก นิโคจึงวางแผนที่จะโจมตีส่วนตัวขับเคลื่อนที่ท้ายยาน และตัวเขาเองก็ได้บอกให้เดียก้านั้นคอยยิงคุ้มกัน แต่แล้วแผนการนี้ก็ไม่ได้ผล นิโคจึงกลับไปรวมทีมกับอีกสามคน เพื่อรุมกินโต๊ะคิระ จนกระทั่งสไตร์ได้เปลี่ยนไปใช้ Part Launcher และสร้างความเสียหายให้กับ duel ของอีซาก อัสลันจึงบอกให้ทุกคนนั้นถอย ซึ่งนิโคก็เห็นด้วย และทุกคนในทีมก็เลือกที่จะถอยออกไปครับ หลังจากกลับมาที่ยานแล้วอีซากที่ไม่พอใจในการกระทำของอัสลันก็กำลังจะลงไม้ลงมือ แต่นิโคก็เข้ามาพอดีและห้ามอีซากเอาไว้ และยังย้ำอีกว่าการทำผิดพลาดในครั้งนี้นั้นจะโทษอัสลันคนเดียวก็ไม่ได้ แต่ถึงแม้นิโคจะห้ามอีซากเอาไว้ แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าการกระทำของอัสลันนั้นมันไม่สมกับเป็นตัวเขาเลย ในเวลาต่อมาระหว่างที่อาร์คแองเจิลอยู่ในป้อมปราการอาร์เทมิสที่มี barrier ป้องกันอย่างแน่นหนา ทางฝั่งซาฟได้มีการวิเคราะห์หาวิธีที่จะฝ่าเข้าไป แต่พอลองวิเคราะห์ดูแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นิโคที่ในตอนแรกวิเคราะห์สถานการณ์อยู่เงียบๆก็ได้เสนอไอเดียว่าบิสกันดั้มของเขานั้น น่าจะทำให้แผนการนี้เดินต่อไปได้ จากความสามารถของมันที่เรียกว่า Mirage Conroy Stealth System หรือถ้าพูดเป็นภาษาโดตาก็คือ Wind Walk นั่นแหละครับ และถึงแม้ว่าความสามารถนี้นะมันออกจากโกงไปสักหน่อย แต่ระหว่างเปิดใช้ Mirage Conroy ตัวบิสกันดั้มจะไม่สามารถใช้เกราะ Phase Shift ได้ และความสามารถนี้จะใช้ได้เพียงแค่ แปดสิบ นาทีเท่านั้นก่อนที่พลังงานจะหมดนั่นเองครับ หลังจากวางแผนเสร็จ นิโคก็ได้ใช้ Mirage Conroy แทรกซึมเข้าไปในอาร์เทมิสเพียงคนเดียว และได้ทำลายตัวส่งกำลัง barrier ของอาร์เทมิส หลังจากนั้นก็ได้เข้าไปภายในโรงเก็บยาน และได้เข้าปะทะกับคีระ แต่แล้วเมื่ออาร์เทมิสเกิดระเบิด นิโคจึงต้องถอยออกมาครับ ในเวลาต่อมายานของนิโคและพวกอีซากได้ไล่ตามอาร์คแองเจิลจนทัน แต่พวกเขาเหลือเวลาแค่ สิบ นาทีก่อนที่อาร์คแองเจิลจะเข้าไปในรัศมีการยิงของฐานบนดวงจันทร์ แม้นิโคจะบอกว่าเหลือเวลาแค่ สิบ นาที แต่ดิอาก้ากลับบอกว่ามีตั้ง สิบ นาที ซึ่งอีซากก็บอกให้นิโคนั้นหุบปากไปซะ ทำให้นิโคต้องยอมฟังทั้งสองคนและทำตามแผนการของอีซากแม้จะไม่เต็มใจนักครับเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น นิโคได้ใช้มิลาดคอนลอยในการโจมตีอาร์คแองเจิลแต่สุดท้ายก็ถูกดักทางเอาไว้ ทำให้การใช้มิลาดคอนลอยกับยานอาร์คแองเจิลนั้นไม่ได้ผลมากนัก แต่แล้วนิโคก็สามารถเข้าประชิดอาร์คแองเจิลได้ในที่สุด แต่สุดท้ายคีระก็เข้ามาขวางเอาไว้ และกลายเป็นว่าสถานการณ์พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีน อีซากได้รับบาดเจ็บ นิโคจึงต้องรีบเข้าไปช่วยอีซากเอาไว้ และสั่งให้ดิอาก้านั้นถอยออกมา และการโจมตีอาร์คแองเจิลในครั้งนี้ก็ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งครับ จากที่ผมเล่ามาเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าแม้นิโคจะมีอายุน้อยที่สุดในกลุ่ม แต่เขากลับเป็นคนที่รอบคอบและวิเคราะห์สถานการณ์ก่อนจะลงมือเสมอ และเมื่อสถานการณ์ตรงหน้ามันไม่เป็นไปอย่างใจหวัง เขาก็มักจะปรับเปลี่ยนหรือคิดหาวิธีใหม่เสมอ และนิโคก็เป็นคนที่พร้อมจะรับฟังผู้อื่น แม้ว่าความเห็นนั้นมันจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจก็ตาม แต่ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนเป็นคนใจอ่อนของเขา นิโคเลยมักจะโดนอีซักดูถูกอยู่เสมอ และถึงแม้ว่าในบางครั้งจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่นิโคก็ยังคงเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมของเขาเสมอครับในเวลาต่อมาหน่วยคูเซ่ก็ได้เข้าปะทะกับกองยานของกองทัพโลก นิโคที่เริ่มคุ้นชินกับมิลาดคอนลอยก็ได้ใช้มันในการต่อสู้กับกองยาน ซึ่งในการรบครั้งนี้คูเซ่ก็ได้พูดออกมาว่าทั้งอัสลันและนิโคนั้นใจอ่อนเกินไปครับ หลังจากการต่อสู้จบลง นิโคได้เข้ามาพูดกับอัสลันว่าทั้งอีซากและดีอาก้านั้นปลอดภัยดี ซึ่งนิโคก็แสดงความกังวลเรื่องการทำภารกิจล้มเหลว แต่อัสลันก็ได้ตอบไปว่าไม่ต้องไปสนใจหรอกเทียบกับอีซากและดีอาก้าแล้วนิโคดูจะเข้ากับอัสลันได้ดีมากกว่าสองคนที่กล่าวไปตอนแรกครับ หลังจากความวุ่นวายได้สงบลงชั่วคราว นิโคได้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน ซึ่งอีกหนึ่งความสามารถที่นิโคมีก็คือทักษะในการเล่นเปียโนที่ยอดเยี่ยม แต่แล้วเวลาพักผ่อนก็หมดลงอย่างรวดเร็ว นิโคได้บอกลาพ่อแม่ของเขา แต่เขาจะรู้หรือไม่ว่าการบอกลาในครั้งนี้นั้นจะเป็นการบอกลาครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นนิโคและอัสลันได้ลงมายังโลกเพื่อสมทบกับทีมคูเซ่ที่เหลือ และหลังจากนี้ทีมคูเซ่จะกลายเป็นทีมซาร่า โดยมีอัสลันเป็นหัวหน้าทีมครับในเวลาต่อมาเครื่องของอัสลันถูกคังการิยิงตก และทั้งสองคนก็ไปติดเกาะอยู่ด้วยกัน ตัดภาพมาที่สมาชิกที่เหลืออีกสามคน ดูเหมือนว่าคนที่เป็นห่วงอัสลันมากที่สุดคงจะเป็นนิโคเนี่ยแหละครับ เขาแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบกิริยาของทั้งอีซากและดีอาก้า แถมอีซากยังบอกให้เริ่มค้นหาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งสีหน้าของนิโคนั้นก็บอกเราอย่างชัดเจนครับว่าเขาอยากออกไปตามหาตอนนี้เลย แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันต้องมีการเตรียมการในส่วนอื่นก่อนครับ รุ่งเช้านิโคก็ได้ออกไปตามหาอัสลัน ซึ่งไม่นานนิโคก็สามารถติดต่ออัสลันได้สำเร็จ ในเวลาต่อมาทีมซาร่าได้เข้าโจมตีอาร์คแองเจิลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้อัสลันก็ได้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยอย่างเต็มตัว และแน่นอนว่าคนหัวแข็งและหัวรั้นอย่างอีซากนั้นไม่ยอมฟังคำสั่งอัสลันอยู่แล้ว ต่างจากนิโคเขาพร้อมจะทำตามคำสั่งโดยทันทีครับในขณะที่อีซากเสียท่าให้กับคิระ นิโคก็ได้เข้าไปช่วยเหลือและโดนคิระเล่นงานไปอีกคนหนึ่ง ทำให้สุดท้ายการโจมตีในครั้งนี้นั้นก็ล้มเหลวอีกตามเคย และอาร์คแองเจิลก็สามารถหนีไปได้ ซึ่งทั้งทีมก็ได้กลับมาประชุมกัน และทุกคนนั้นต่างคิดว่าอาร์คแองเจิลซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในออฟ และหลังจากถกเถียงกันยกใหญ่ ทีมก็ได้ข้อสรุปว่าจะลอบเข้าไปในออฟเพื่อตามหายานอาร์คแองเจิลให้เจอครับหลังจากแยกย้ายกันค้นหาก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายานเจอ จนเวลาล่วงเลยไปจนถึงตอนเย็น อัสลันและคิระได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งทีมต่างก็ไม่รู้ว่าคิระนั้นเป็นนักบินของสไตร์แต่ตัวอัสลันรู้แล้วว่าอาร์คแองเจิลอยู่ที่นี่แน่นอน วันต่อมาในระหว่างการประชุมนิโคได้เสนอให้กลับไปคาเพนทาเรียก่อน แต่อัสลันยืนยันที่จะดักรอที่นี่ หลังจากประชุมเสร็จนิโคก็ได้ชวนอัสลันให้ไปดูฝูงปลา ซึ่งอัสลันก็ปฏิเสธไป ซึ่งพอนิโคได้เห็นสีหน้าของอัสลันก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าอัสลันนั้นกังวลในการตัดสินใจ ตัวเขาจึงได้บอกกับอัสลันว่าเขานั้นเชื่อในการตัดสินใจของอัสลันครับ หลังจากคุยกันสักพักอัสลันได้ถามนิโคว่าทำไมถึงมาสมัครเข้ากองทัพ นิโคจึงได้ตอบไปว่าเขามาเข้ากองทัพเพราะเหตุการณ์ยูนิอุสเซเว่นซึ่งนิโคก็ได้ถามกลับไปเหมือนกัน และอัสลันก็ได้ให้คำตอบเดียวกันครับในเวลาต่อมากองเรือของซาฟก็ได้ตรวจพบอาร์คแองเจิลซึ่งนิโคก็ได้พูดขึ้นมาว่าสิ่งที่อัสลันพูดนั้นมันถูกเป๊ะเลย ก็อย่างว่าละครับไปเจอคีระในที่ที่มันป้องกันแน่นหนา ถ้าไม่มีอาร์คแองเจิลอยู่ในนั้นคีระก็คงไม่ได้มานวดแผนไทยที่ออฟหรอกครับ หลังจากนั้นการปะทะกันก็ได้เริ่มขึ้น การปะทะกันในครั้งนี้นั้นนิโคพลาดท่าทำให้แขนขวาของบิสกันดั้มขาดและโดนถีบล่วงทะเลไป และในเวลาต่อมาในตอนที่อัสลันกำลังเสียเปรียบนิโคได้ใช้มิลาดคอนลอยลอบเข้ามาโจมตีคีระทีเผลอพร้อมบอกให้อัสลันถอยไป แต่แล้วเมื่อคีระหลบการโจมตี โดยจังหวะที่มันไม่คาดคิดดาบของสไตร์ก็โดนเข้ากับส่วน cockpit ของบิสกันดั้มพอดี และคำพูดสุดท้ายที่นิโคพูดต่ออัสลันก็คือให้อัสลันหนีไป หลังจากนั้นก็จะเป็นเสียงแม่ของนิโคและเสียงของนิโคที่พูดถึงเปียโนของเขาครับการจากไปของนิโคทำให้สมาชิกที่เหลือต่างโศกเศร้า แม้แต่อีซากที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจความรู้สึกใคร ก็แสดงออกว่าเสียใจอย่างชัดเจน อัสลันได้พบโน้ตดนตรีของนิโคเข้า ซึ่งอัสลันก็โทษว่าเป็นความผิดของเขาที่ใจอ่อนเกินไป และคนที่สมควรตายคือเขาไม่ใช่นิโคการตายของนิโคนั้นส่งผลโดยตรงต่ออัสลัน ตอนนี้เขาไม่ลังเลอีกต่อไปแล้ว และเป้าหมายต่อไปของเขาก็คือการฆ่าคีระ ซึ่งเราทุกคนต่างรู้กันดีว่าผลมันออกมาเป็นยังไงครับในซีนต่อมาเราก็จะได้เห็นแม่นิโคนั่งร้องไห้อยู่บนเปียโนตัวเก่งของเขา พร้อมกับรูปของลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ ส่วนพ่อของนิโคนั้นในตอนแรกเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับอุดมการณ์ของแพทริกซาร่าเท่าไหร่ แต่เมื่อลูกชายคนเดียวของเขาต้องจากไป เขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนอุดมการณ์ของแพทริกซาร่าเต็มที่ครับแม้นิโคจะจากไปแต่ภาพของตัวเขาก็ยังฉายซ้ำให้คนดูอย่างเราได้เห็นอย่างต่อเนื่อง ในตอนที่ตัวละครในเรื่องพูดถึงเขา หรือแม้แต่มีตัวละครคิดถึงเขา เราก็จะได้เห็นภาพของนิโคเสมอ สำหรับผมแล้วในบรรดาตัวละครที่ตายในภาคซีดนิโคเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกเสียดายมากครับ เขาเป็นนักบินที่อายุน้อยแต่มากไปด้วยความสามารถ ทั้งในด้านการวิเคราะห์สถานการณ์และการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แถมยังเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี และพร้อมจะเป็นผู้ฟังที่ดีเสมอ และที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเป็นคนที่รักและเป็นห่วงพวกพ้อง แม้แต่อีซากที่ทำตัวแย่ๆใส่เขา เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ และในวาระสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่เขาทำก็คือการช่วยชีวิตเพื่อน เขาคือคนที่ต่อสู้เพื่อปกป้องผู้อื่นอย่างแท้จริง ถ้าไม่เกิดสงครามขึ้น นิโคก็คงจะเป็นนักเปียโนมืออาชีพที่ไปแสดงคอนเสิร์ตในอวกาศและบนโลก แต่ก็น่าเสียดายที่เขาต้องมาจากไปด้วยอายุเพียงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันไป ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วเจอกันในนินทากันดั้มตอนต่อไป สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ